แหม รถก็ควันกุมแบบขึ้นเอาเองเลย ก็สิว่าติ อั่น มันอิหยังเนาะ เขาเอิ้นไอ้ผ้าเบรกเบิดรึอิหยังนี่ล่ะ ขับรถจนอันนี้
อืม
บัดทีนี้พอมามื้อนี้เนาะค่ะ มาเว้าเรื่องว่า อ่า มัน มันบ่มี อั่น พลุ เว้าแค่กันแค่ส่ำนี้ล่ะ
ค่ะ
ว่าโทรมาหาพวกหมู่พี่พ้องพวกหมู่นี้เฮ็ดจั่งใดน้อจั่งสิมี อั่น พลุว่าจั่งซี้ บัดนี้ก็เลยบอกว่า เออ คันมันยากแล้วก็ ก็บ่ต้องเอาก็ได้ดอกว่าซั้น คันบ่มีว่าจั่งซี้เนาะ
พลุรึประทัดน้องแต้ว
เทิงพลุเทิงประทัด
ทั้งพลุทั้งประทัด
อ๋อเหรอ
จุดนำกัน
จ้ะ คันพอเว้าปึ๊บแหม
อืม
แค่แต้วแบบลั่นปากคือจั่งเพิ่นรับรู้อีหลีเดะค่ะ
ค่ะ
แค่แต้วบอกว่า เออ บ่เป็นหยังดอกจั่งซั้นเราก็บ่ต้องเอาดอกคันมันหายากเนาะว่าซั้น
ค่ะ
ขี่มาดีดีค่ะบ่มีแบบอาการอิหยังเลย สิฮอดศาล ศาลเราแล้วนี่ ประมาณโลนี่แหมสิฮอดแล้ว
อืมค่ะ
อยู่บ่อยู่รถ ไปเอาเอง เฮ้ย ว่าซั้นดอกเป็นอิหยังว่าซั้นดอก
ค่ะ
อยู่บ่อยู่ ลงมาเบิ่ง เอ้า รถยางแตกได้จั่งใด
อืม
ยางแตกพี่น้องคะ
มันส่ายบ่
รถส่าย
ส่ายบ่
ส่ายค่ะ ส่าย ไคอยู่หนูมาบ่แรง
อืม
หนูขับรถมาแค่หกสิบหนึ่ง
ขับเองแม่นบ่
แม่นค่ะ ขับเองค่ะ
เดี๋ยวดูทะเบียนรถนะ
ค่ะ นี่ล่ะล้อนี่ <laughs> เนี่ยค่ะ
ล้อ ล้อท้ายบ่
ล้อท้ายเนี่ยค่ะ
โอ้ทะเบียนรถ
อืมนี่เด้
เนี่ย
รถน้องแต้วนะคะ คันนี้
อืม
คันนี้เลย
นี่ล่ะ ขับมาดีดีขับแบบ จั่งใดล่ะ บ่ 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 บ่เป็นตาเป็นแหม กว่าสิว่าแหม
อืม
อืม ทะเบียนรถค่ะ
ดูทะเบียนรถ
ทะเบียนรถ
น้องแต้วเลยนะครับ
แปดแปดศูนย์แปด โอ้ แปดแปดศูนย์สาม
เปิดดู
เดี๋ยวถ่ายรูปกันแป๊บนึงพี่น้องให้
อืมเนาะ
เอฟ ซี ได้เบิ่งค่ะ หนึ่ง สอง สาม
จั่งใด จั่งซี้บ่
เคาะหน่อยเคาะเคาะหน่อยเคาะเคาะทะเบียนรถหน่อยสามครั้ง
ออกเด้อ แตกเด้อ แตกสามตัวเด้อ
ตัวเลย เอฟ ซี นะแกบอกแต่สามตัวนะครับ
จะได้จะได้
จ้ะขอให้แตกสามตัวเด้อ นี่ค้ำ
เลขตรงเลขที่นั่น
ค้ำคูณ ค้ำคูณเด้อ รถคันนี้เด้อ ค้ำคูณเด้อนี่
คำพูดมันบ่ค่ะ
เพราะว่าเคยเคยแตกมาแล้ว ห้าศูนย์สาม เนาะ
ค่ะ
จ้ะ เคยแตกมาแล้ว เฮ็ดเที่ยวหนึ่งแล้ว
ค่ะ
บ่แน่เด้อค่ะนี่ เนี่ย
ล้อไหนน้องแต้วที่ยางรั่วที่มันนั่นรั่วที่ได้เปลี่ยน
นี่
ล้อนี่นะเห็นบ่แปดแปดศูนย์สามเนาะค่ะเนาะ
<laughs> แม่นค่ะ แม่นค่ะแปดแปดศูนย์สาม
อันนี้ คันที่ยางแตกนะคะท่านผู้ชม
อย่างแตกล้อหลัง
แค่บอกว่าสิบ่เอาพลุมาให้เพิ่นกับไอ้ประทัดเนาะค่ะ แค่ส่ำนั้นล่ะค่ะ เว้า
บ้านซ้ายไป
อันนี้ วางสายปึ๊บแหม ปาฏิหาริย์อีหลีจั่งว่า
อืม
ขี่รถมาสิฮอดแล้ว กว่าสิว่าแค่บ่ถึงโลนี่แหมค่ะ
ค่ะ อืม
จั่งใดแค่ว่า โอ๊ย บ่เป็นหยังดอก บ่เอา บ่เอาพลุบ่เอา อั่น ประทัดไปให้เพิ่นก็ได้ดอกว่าซั้น เที่ยวหลังเราจั่งอันนี้ก็ได้ว่าซั้น
ค่ะ
อยู่ซื่อซื่อจั่งใดจั่ง ว่าซั้น เฮ้อ ว่าซั้น รถเป็นอิหยัง รถเป็นอิหยัง ดีนะหนู หนูบ่ขับแรง หนูขับแค่สี่สิบ
ค่ะ
อืม
คือจั่งมีอิหยังแบบ
ขับสี่สิบก็ไคอยู่เนาะค่ะพี่น้อง
โอ๊ย คันแปดสิบคันร้อย
แม่น
หนูบอกเลยว่า โอ๊ย ตาย
บ่ยังดอกเนาะอืม
บ่ยัง บ่แม่นหยังเดะค่ะ แค่ แค่หนูวางจากพี่พองเนาะว่า บ่ บ่เอาก็ได้ดอกพลุ
ค่ะ
บ่เอาก็ได้ดอกพลุกับไอ้ประทัดให้เพิ่นเที่ยวหลังเราจั่งเอาให้
ค่ะ
ไอ้ส่ำนี้เด้อพี่พองว่าซั้น วางจากกันเนาะค่ะ
อืม
บัด
จะได้บัตร
อยู่บ่อยู่รถแหม อั่น แบบที่แรกก็ ก็ ก็บ่ได้แบบ บ่ บ่มี บ่ บ่มีแบบ ไอ้ จั่งใดล่ะ มันบ่ได้เตือนบ่หยังเลย
ความรู้สึก
บ่รู้สึกบ่หยังเลย
บ่ได้รู้สึกว่าสิเป็นตาแตกเลยแม่นบ่
แม่นค่ะ ขับมาดีดีแล้วก็วางซื่อซื่อ วางวางสายปึ๊บจั่งซี้
ค่ะ
อยู่บ่อยู่รถน่ะ ว่าซั้น บัดทีนี้ควันแบบพุ่งเลย
อืม
บัดทีนี้เลยว่า เฮ้อ เอาแล้วเด้อ บ่แม่นแม่นแล้วบ่ซั้น แฟนหนูลงจากรถมา รถยางแตก เออ บ่แน่เดะค่ะ
เหตุการณ์บ่คาดฝันเกิดขึ้นพี่น้อง
แตกล้อหนึ่ง รถ รถ
แตกล้อหนึ่ง
รถ รถก็สี่ล้อเนาะ
ล้อมันเป็นศูนย์เนาะ เออแม่น
กิโลอ๋อ
รถสี่ล้อ
รถสี่ล้อแตกล้อ สามศูนย์
อา
อ๋อสามศูนย์มัน
สามศูนย์
สามศูนย์
เหลือสามศูนย์ศูนย์สาม
เออใช่ เดินคิดไปรถสี่โลแต่โลนึง
แตกล้อหนึ่ง
เออมันยังสาม
โลก็คือกลม
เนาะ
แม่นค่ะเหลือสามก็ทะเบียนรถก็สามศูนย์พอดี
มันเข้ากันกับตัวนี้ เออแม่นแม่นอยู่
สามศูนย์ที่
ค่ะ จ้า แม่จ้า
นี่
สวัสดีค่ะเดินทางปลอดภัยเด้อแม่เด้อ
แม่นอยู่เนาะ
น้องแต้วจุดธูปได้ตัวใดก็ค่ะเมื่อนี้ขอ
จุดธูปได้อ่าเก้าศูนย์เจ็ด
ขอเซ เก้าศูนย์เจ็ดมี
เก้าศูนย์เจ็ด
ค่ะ
ศูนย์อีกแล้วพี่น้อง
มีศูนย์แล้วศูนย์ไม่ไปไหนเลย
<chuckles>
เก้าศูนย์เจ็ด
เอ๊ะมักจริงๆเลขตัวไหนนะน้องแก้วมัก
เก้าศูนย์เจ็ด
อ้าวไปย่างผ่านอิหยังเพิ่น
อีหลี
ว่าเป็นหยังค่ะ
ไลฟ์สดอยู่นี่ก็ เออ
เอาเป็นยังบ่เป็นหยัง
อ่าเป็นหยังแมวเป็นหยังขึ้นรถเลยจ้ะแม่
บ่เป็นหยังจ้ะ อาขึ้นรถเลย
จ้ะเอาขอให้
เอาน้องแต้ว
จ้ะแม่
แตกสามตัวตรงเด้อ
ขอบคุณหลายๆจ้
จ้าขอบคุณจ
ขอให้เอฟ
า
ซี ของอ่า
้า
ขึ้นรถเลยจ้ะอ่า
อ่าแต้วเนาะค่ะหรือว่าพ่อปู่แล้วก็โดมเนาะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ขอให้แตกสามตัวตรงและสองตัวตรงเนาะค่ะ
ค่ะ
ก็ฝากพี่ๆทุกช่องเนาะค่ะก็ฝากอ่ากดรอเนาะค่ะ พิมพ์คำว่ารอไว้เนาะค่ะเพราะว่าจะมีโค้งสุดท้ายก็คือ
ค่ะ
ตัวเลขแต้วก็อาจจะบ่มีการเปลี่ยนแปลง อาจจะมีแค่ว่าวงกลมให้เพิ่มบ่รู้ว่าสิวงกลมตัวใดเนาะค่ะก็พิมพ์คำว่ารอไว้ค่ะ
ค่ะ
เอาไว้
ค่ะ
ค่ะ
งวดนี้ของน้องแต้วนี่มีเลขจับปิงปอง
ครับ
แล้วก็เลขธูป
ค่ะ แม่นค่ะ
แล้วก็เลขรถยางแตกแม่นบ่ค่ะ
แม่นค่ะ
สรุปตัวเลขอีกชุดหนึ่งค่ะ คือที่ว่ามีตัวใดแน่
อ่า ตัวเลขเนาะค่ะ
เอาเลขชอบอย่างเดียวเลย
ตัวเลขเนาะค่ะ ตัวเลขที่ที่จับปิงปองได้เนาะค่ะอยู่พู้นก็คือห้าเก้าเจ็ด
ค่ะ ห้าเก้าเจ็ด
เนาะค่ะ ค่ะแต่ที่อาจารย์ไปบอกก็คือศูนย์เก้าสามแล้วก็ห้าสามที่แต้วปล่อยไป
ค่ะ
เลขที่ชอบก็คือเจ็ดห้า
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ อ่า เนี่ยแหละทะเบียนรถ <chuckles>
ทะเบียนรถยางแตกพี่น้อง
นี่ทะเบียนรถนี่
สดสดร้อนๆมือนี่นะคะ
แล้วก็จุดธูปได้เนาะค่ะ จุดธูปได้วันนี้นะคะ จุดธูปได้ก็คือเก้าศูนย์เจ็ด
ค่ะ เก้าศูนย์เจ็ดเลข
เก้าศูนย์เจ็ด
ค่ะ
ถูก
ค่ะ
ที่แน่ๆอย่าลืมพี่น้อง
แต่อย่าลืมนะคะธูปแตกนะคะธูปแต้วแตกเด้
ธูปกระแตกยางรถกระแตก
แตกแตกยางก็แตก
ธูปก็แตกยางรถก็แตกมีแต่เนี่ย
อะไรแตกกันแน่ครับสามตัวนี้หรือเปล่าแตกเนี่ย
โอ้โหแล้วตัวใดตัวหนึ่งละแตกแท้แน่นอนของแต้ว
เนาะ ตัวใดตัวหนึ่งก็แตกแท้
<chuckles>
อ่าพี่น้องขอบคุณหลายๆค่ะ
จ้าขอให้เอฟซีโชคดีค่ะค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า จ้า ขอบคุณจ้า
ค่ะ
ขบวนแห่
ก็เพราะมันบ่ซีเรียสเนาะพี่น้องเพราะว่าถ้าตั้งอกตั้งใจ ได้หลายมันก็เมื่อยล้ามาตั้งแต่ก็งุดหงิดเนาะก็บ่ให้มันได้หัวให้ม่วนกันไปอ่ะทีมงานเรามาครับโอ้กองยาวครับ วันนี้เรามีเจ้าหน้าที่นะครับ มาคอยดูแลด้วยนะครับ ดูแลความปลอดภัยนะครับ เพราะว่าเราแห่บนถนนนะครับบนถนนสายหลัก
น้องอะไรน้องอะไร น้องอะไรน้องน้องอะไร
ชื่อน้องอะไร
เอาสายดัง เดี๋ยวนี่ ไม่เอาเอา
วันนี้อลังการนะคะ วันนี้ปู่กำลังสร้าง สร้าง สวยหลายค่ะ
น้องอันนี้ช้างภูผานะครับผม
โอ้ใหญ่เนาะ
อ่า
ช้างพลายภูผานะคะ เอฟ ซีนะคะ
ฟังครับผมสาธุสาธุ
นะคะ ตัวนี้จะเป็นอ่าน้องส้มนะคะ ช้างน้องส้มเด้อนะคะ เอฟ ซี นะคะ การยานั่งขึ้นด้วยนะคะ เอฟ ซี นะคะ น้องบุญมีนะคะ พลายบุญมีนะคะ พลายส้มนะคะ แล้วก็พลายภูผานะคะ โอ้ยช้างเชือกใหญ่มากๆนะคะ เอฟ ซี เนาะ
ช้างแล้วนะครับ
น้องแต้วก็จะขึ้นนะคะ น้องแต้วก็จะขึ้นช้างด้วยนะคะ เอฟ ซี นะคะ
เอายายยายยายระวังนะยายยายระวังนะยาย ยายยายระวังนะ
ระวังนะคะ เอฟ ซี เนาะ
อยู่เสือนี่นะ
ดูน้อง หนหวยอะไรเนาะไปเนาะช้างนะคะ ช้างที่น้องแต้วจะขึ้นนะคะ ก็ไม่อยู่นิ่งนะคะ เอฟ ซี นะคะ
ชี้มาไหม
อ๋อเพิ่นเด็กขี้มา
โอ้ยกูชี้มาไปแล้ว
ผู้ใดคือแจสอนแท้
มา มาจะพาเรียนเถอะเนาะ
เพราะแม่นแจสอนมานั้น
โอ้ยคักเดี๋ยววะ
แม่นบ่อ้าย
ฮะ
แจสอนว่าหัน
นั่นแหละเกสร
โอ้แจสวน
แม่ล่างเหรอคะ
ม่วนบ่ ย่านบ่
ปู่อุดมใช่ไหมคะพี่แม่นบอ
เออตื่นเต้นแม่ล่างโผดมค่ะ
โอ้แม่แม่ล่างปู่อุดมนะคะ ที่ขึ้นน้อง
ค่ะ อ๋อน้องอยากเต้นน้องอยากเต้นนะคะ สอนนะคะเจสอนสวัสดีค่ะ